ไลฟ์สดประจำ เวลานับจะนับแบบใด A ดูรถ 5 นาที B ดูรถ 10 นาที C ดูรถ 20 นาที เอาเวลาของทุกๆคนที่ดูคลิปของรถนั่นน่ะ บวกกันนับจำนวนท่านผู้ชมหลายหมื่นคนในหนึ่งไลฟ์ การไลฟ์หนึ่งครั้ง อันนั้นคือยอดวิว แต่จำนวนนาที สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มาแล้วมาพบกับ Easy อีกแล้วจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ Easy มีแนวสิมาเว้าสู่พี่น้องฟังนะคะ หลังจากที่ Easy นะไลฟ์สดประจำเกือบทุกๆมื้อเลย แล้วก็มื้อละหลายชั่วโมงเนาะจ้าเนาะ โลดก็เลยได้มีคำถามจากพี่ๆ FC จ้ะ พี่ๆน้อง FC ถามโลดมาว่า การไลฟ์สดเวลานับจะนับแบบใดนะคะ สาเหตุก็คือมี FC หลายคนเพิ่นสงสัยนั่นเองพี่น้องจ๋า เพิ่นสงสัยว่าเวลานับ ในการนับเวลาไลฟ์สดสินับจั่งใด เพราะอะไร เพราะบางทีบางวันรถไลฟ์สด 7-8 ชั่วโมงก็มี เมื่อมีคนดูรถสมมุติว่าสี่คนเด้อจ้าพี่น้อง สมมุติว่าคนเบิ่งสี่คน ถ้าทุกคนดูรถ สมมุติว่านะคะ A ดูรถ 5 นาที B ดูรถ 10 นาที C ดูรถ 20 นาทีนะคะ D ดูรถ 5 นาที ก็เอามาบวกกันจ้ะ 5 บวกกับ 10 เป็น 15 บวกกับอีก 20 เป็นเท่าไหร่ละจ้ะ 35 แล้วก็มาบวกอีก 5 ก็เป็น 40 นาที เนี่ยพี่น้องจ๋า เอาเวลาของทุกๆคนที่ดูคลิปของรถนั่นน่ะ บวกกันนะคะ ไม่ใช่เอาเวลา 60 คูณด้วย 8 ชั่วโมง บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้อง เวลานับนะคะ นับเวลาการดูไลฟ์สดจะนับจำนวนของแต่ละคนท่านผู้ชมของเราจ้ะ แล้วก็บางคนเพิ่นก็เข้ามาแวบเดียวพี่น้อง บางคนเพิ่นก็เบิ่งแค่ 1 นาทีก็มีพี่น้อง บางคนอยู่ 2 นาทีก็มี ยอดวิวของรถบางไลฟ์สด บางไลฟ์ก็มีท่านผู้ชมหลายหมื่นคนในหนึ่งไลฟ์ การไลฟ์หนึ่งครั้ง อันนั้นคือยอดวิว แต่จำนวนนาทีนะคะ ระบบจะนับตามท่านผู้ชมที่ดูเราว่าคนนั้นดูกี่นาที นี่แหละค่ะ วิธีการคำนวณนับนาทีคนดูนะคะ นับจำนวนนาทีคนดู ไม่ใช่นับจำนวนนาทีเราไลฟ์สดนะคะทุกคน ไม่ใช่เอา 60 คูณกับ 7 ชั่วโมง ไม่ใช่นะคะพี่น้องจ๋า เอานาทีจำนวนของคนดูทุกๆคนมาบวกกัน นะคะ ยอดถึงจะออกมาเป็นจำนวนนาทีจ้ะพี่น้องจ้ะ หลังจากเรานับกันเป็นจำนวนนาทีนะคะ ก็จะเห็นนาทีโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะคะ ให้ดูตามนี้เลยจ้ะ ยอดวิวเท่านี้ ยอดคนดูจำนวน 1 นาทีเท่านี้ 3 นาทีเท่านี้ จำนวนเป็นเท่านี้ เนี่ยแหละจ้ะ คือวิธีการนับยอดนาทีในไลฟ์สดนะคะ ไม่ใช่ว่าจำนวนวิวพี่น้อง จำนวนวิวของโรสอาจจะจำนวนหลายหมื่นแบบนี้ ไม่ใช่ว่าเอาจำนวนหลายหมื่นมาคูณด้วยชั่วโมง ไม่ใช่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋า <laughs> คลิปนี้ก็เลยมาตอบคำถามของพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่ถามมาว่าไลฟ์สดเขานับนาทีแบบไหน ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดรู้แล้วก็ปล่อยผ่านเนาะจ้ะเนาะ เอาไว้ให้พ่อแม่ท่านใดที่บ่ทันได้รู้นะจ๊ะพี่น้อง วิธีการนับนาทีในไลฟ์สด นับแบบนี้จ้ะแม่จ๋า คลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC สู่ผู้สู่คนนะจ๊ะ พบเจอกับรถได้ใหม่ได้ในไลฟ์หน้า หรือคลิปหน้าจ้ะ Easy Easy ชีวิตง่ายๆ ให้มีการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันนั่นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า ชีวิตของ Easy เอ้ย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่ามันมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาคนใดเพิ่นบ่ทันได้ฮู้นะคะ เพิ่นก็จะได้รู้พร้อมกันพี่น้องจ๋า ไปแล้วเด้อพี่น้องจ๋า พบเจอกับโรสได้ใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ Easy Easy ค่ะ
Easy Live by Rose.